ก่อนจะดูคลิป อย่าลืมกดติดตามช่องสิบทิศด้วยนะคะ ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เต้าหู้ ไปซ่านเป่าที่นั่งอยู่ถัดจากหม่านเป่า ได้ฟังย่าหลิวซื่อพูดคุยกับหม่านเป่าเรื่องอาหารการกินของทั้งสองบ้าน พลันร้องขัดจังหวะแทรกขึ้นว่า ตุ๋นซานเย้าของบ้านหม่านเป่าก็อร่อยดีนะ ตุ๋นกับเนื้อไก่ก็อร่อยมากเหมือนกัน แน่นอนว่าคำพูดประโยคนี้เกิดขึ้นได้เพราะตูตาน้อยของย่าหลิวซื่อเองก็แอบไปกินอาหารที่บ้านผู้อื่นเช่นเดียวกัน หลังจากหม่านเป่ากินอาหารเย็นที่บ้านตระกูลไปเรียบร้อยแล้ว ขากลับก็หิ้วเอาก้อนเต้าหู้กลับติดไม้ติดมือกลับไปด้วยสองก้อน นี่เป็นครั้งแรกที่เสี่ยวเฉียนซื่อสะใภ้ใหญ่และคนอื่นๆในบ้านโจ ได้เห็นก้อนขาวๆที่เรียกว่าเต้าหู้ พวกเขาทั้งหมดพากันมาลุมล้อมดูอยู่รอบๆก้อนเต้าหู้ด้วยความสงสัย เจ้านี่คืออะไร เหล่าโจผู้เป็นพ่อเห็นเข้าก็วางมาดเป็นผู้รู้ทันที เขาจึงร้องตอบออกมาด้วยรอยยิ้มกระหยิ่มลำพองใจว่า ไอ้เจ้านี่มันเรียกว่าเต้าหู้ ข้าได้ยินว่ามันทำมาจากถั่วนั่นแหละ ใช่แล้วใช่ใช่ เพราะใครเนาะเก่งๆ ฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้เจ้านี่มันเรียกว่าเต้าหู้ เมื่อต้มสุกแล้วก็จะอร่อยมาก หม่านเป่าที่เกาะอยู่ข้างๆพ่อได้ท่องจำวิธีการทำอาหารที่ย่าหลิวซื่อพูดให้ฟังแล้ว นำมาบอกต่อกับเสี่ยวเฉียนซื่อพี่สะใภ้ใหญ่อีกต่อหนึ่ง ซึ่งเสี่ยวเฉียนซื่อก็รับฟังอย่างระมัดระวัง และครุ่นคิดตรึกตรองถึงวิธีการปรุงนั้นไปด้วย หม่านเป่าใช้มืออ้วนป้อมของตนเองลูบหนังท้องตึงๆที่นูนป่องของตนเองไปมา แล้วก็พูดขึ้นอย่างอิ่มเอมใจว่า เย็นนี้ข้ากินเต้าหู้ที่บ้านตระกูลไปเข้ามาเยอะมากๆ อาหารเย็นที่บ้านเราข้าคงกินไม่ไหวอีกแล้วล่ะนะ พี่สะใภ้ใหญ่ เมื่อเรียนวิธีทำเต้าหู้จนเป็นแล้ว ต่อไปที่บ้านของเราก็จะสามารถกินเต้าหู้ได้ทุกวันเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ดีจังดีจัง สิ่งนี้ที่เรียกว่าเต้าหู้นั้นมันทำมาจากถั่ว และแน่นอนว่าในชนบทอันห่างไกลเช่นหมู่บ้านของเรานี้ ถั่วต่างๆมีค่าน้อยกว่าข้าวสาลีและธัญพืชอย่างอื่น ทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่าเมล็ดข้าว เมล็ดข้าวสาลีดีกว่าเมล็ดถั่ว นั่นยิ่งไม่ต้องพูดถึงเมล็ดข้าวสาลีที่นำไปป่นเป็นแป้งสาลีแล้ว เสี่ยวเฉียนซื่อรับฟังขั้นตอนวิธีทำเต้าหู้จากหม่านเป่า แล้วครุ่นคิดอีกนิดหนึ่งก่อนจะถามขึ้นว่า เมล็ดถั่วนี้ที่บ้านของเรานั้นมีอยู่ไม่น้อย แต่เจ้าหลู่นี่มันคืออะไรหรือ เมื่อหนังท้องตึง หนังตาก็เริ่มจะหย่อนยานเป็นธรรมดา หม่านเป่าที่อิ่มจนพุงกลมก็เริ่มง่วงนอนจนอ้าปากหาวอดๆออกมาแล้วปรือตาต่อพี่สะใภ้ใหญ่ไปว่า ข้าจะขอลูกของป้าหลงมาให้พี่สะใภ้ใหญ่สักหน่อยนะ พี่สะใภ้ใหญ่ เย็นนี้ลองทำเต้าหู้ตุ๋นปลาหนีซิวดูสิ มันอร่อยมากเลยนะ เพื่อดูแลหม่านเป่า วันนี้ตระกูลไปจึงตั้งใจทำอาหารเย็นเร็วขึ้นจากเดิมที่เคยเป็น และในตอนนี้ที่หม่านเป่ากินอิ่มแล้ว ถึงจะเป็นเวลาที่แต่ละครอบครัวเริ่มทำอาหารเย็นกันตามปกติ ครอบครัวโจเองก็หุงข้าวเอาไว้แล้ว แต่ยังไม่ได้เริ่มทำกับข้าวเท่านั้น เสี่ยวเฉียนซื่อพี่สะใภ้ใหญ่จึงพยักหน้ารับ และคิดจะทำเต้าหู้ตุ๋นปลาหนีซิว ตามที่หม่านเป่าแนะนำ จึงหันไปสั่งให้ต้าโถลูกชายคนโตของนาง พาหม่านเป่าออกไปวิ่งเล่น ห้ามปล่อยให้หม่านเป่าหลับได้เด็ดขาด ก็ถ้าเจ้าลูกหมูหลับในเวลานี้ที่เพิ่งกินมาอิ่มๆ ไม่เพียงแต่จะเป็นการสะสมอาหาร แต่ยังเป็นปัญหาเวลานางตื่นมากลางดึกอีกด้วย เสี่ยวเฉียนซื่อเป็นผู้มีพรสวรรค์ในการทำอาหารอย่างยิ่ง แม้ว่าหม่านเป่าจะจำวิธีการทำมาได้เพียงคร่าวๆ เสี่ยวเฉียนซื่อก็ยังค้นหาแนวทางและสามารถปรุงอาหารจานเต้าหู้นี้ออกมาจนได้ เมื่อถึงเวลามื้ออาหารของเย็นนั้น แม้แต่เฉียนซื่อผู้เป็นแม่ก็ยังอดกินเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยไม่ได้ นางพยักหน้าอย่างพึงพอใจและพูดขึ้นว่า เต้าหู้นี่อร่อยดีจริงๆ หม่านเป่านั่งอยู่ข้างๆเฉียนซื่อผู้เป็นแม่ แต่หม่านเป่าไม่ได้กินอาหารเย็นเหมือนกับคนอื่นๆ หม่านเป่าแค่กินผักเท่านั้น เมื่อหม่านเป่าได้ยินคำพูดของแม่ หม่านเป่าก็พูดเสริมขึ้นทันทีว่า อร่อยเหมือนเนื้อไหมแม่ เสี่ยวเฉียนซื่อพูดตอบด้วยรอยยิ้มว่า เจ้านี่นะ อะไรอะไรก็นึกถึงแต่เนื้อสัตว์ตลอดเลยเชียว เปล่านะแม่ แต่นี่เป็นคำพูดของย่าหลิวซื่อ นางบอกว่า <coughs> นางบอกว่าอย่างนี้ เต้าหู้ทำจากแก่นของถั่วเหลือง แช่และบด รสชาติเหมือนเนื้อ มากมีประโยชน์ โภชนาการเหลือเฟือ เป็นเนื้อที่ไม่ใช่เนื้อ ย่าหลิวซื่อพูดเอาไว้แบบนี้เลยแม่ หม่านเป่าพูดไปก็ส่ายหัวหมุนวนคล้ายบัณฑิตใหญ่ท่องตำราก็ไม่ปาน ทันใดนั้นหม่านเป่าก็พลันอุทานขึ้นอย่างนึกอะไรบางอย่างขึ้นได้ว่า หืม ถ้าอย่างนั้น คราวหน้าหากว่าเราอยากกินเนื้อแต่ไม่มีเงินซื้อเนื้อ เราก็ทำเต้าหู้กินแทนเนื้อเสียเลย ได้ใช่ไหมแม่ โจซื่อหลางพี่ชายสี่ได้ฟังถึงตอนนี้แล้วก็หลุดหัวเราะออกมาเสียงดังแล้วกล่าวขึ้นว่า ทำไมเจ้าไม่บอกเสียเลยล่ะว่าจะตั้งแผงขายเต้าหู้แทนเนื้อสัตว์น่ะ นี่มันทำจากถั่วนะหม่านเป่า มันจะไปเหมือนกับเนื้อสัตว์ได้ยังไงกันฮะ หม่านเป่ากระพริบตาปริบๆแล้วรู้สึกว่าสิ่งที่พี่ชายสี่พูดนั้นก็สมเหตุสมผลไม่น้อยเลย ถั่วจะไปทดแทนเนื้อได้อย่างไร แต่หม่านเป่าไม่ชอบวิธีที่พี่ชายสี่หัวเราะนะ ฟังยังไงก็เหมือนเสียงหัวเราะเยาะเย้ยใส่หน้ากันอย่างนั้นแหละ หม่านเป่าจึงแบะปากส่งเสียงคำรามฮึ่มฮั่ม และสะบัดหน้าหนีไปอย่างไม่พอใจ และไม่อยากสนใจเขาอีกแล้ว แต่ในใจของหม่านเป่านั้นกลับร้องถามเคอเคอขึ้นอย่างเงียบๆว่า เคอเคอ เจ้าคิดว่าที่ย่าหลิวซื่อพูดถูก หรือว่าพี่ชายสี่พูดถูกกันแน่ เคอเคอตอบว่า ย่าหลิวซื่อพูดถูก หม่านเป่าอ้าปากค้างเล็กน้อยอย่างตกใจในคำตอบ เคอเคอยังกล่าวต่อไปว่า ถั่วเหลืองมีสารอาหารที่อุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก เต้าหู้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากถั่วเหลือง ถั่วเหลือง ถั่วดำ ถั่วขาว และถั่วอื่นๆ พืชตระกูลถั่วล้วนนำมาทำเป็นเต้าหู้ได้ทั้งสิ้น ที่ย่าหลิวซื่อกล่าวว่าสารอาหารของเต้าหู้นั้นเหมือนกับเนื้อสัตว์ เพราะว่าพวกมันจัดเป็นสารอาหารประเภทเดียวกัน อยู่ในกลุ่มของอาหารให้โปรตีน และยังมีโปรตีนสูงมากอีกด้วย กล่าวได้ว่าพืชตระกูลถั่วมีบทบาทสำคัญในการพัฒนามนุษยชาติเป็นอย่างมาก หม่านเป่าฟังแล้วก็นิ่งขึงตะลึงงันไปเลยทีเดียว ถั่วเนี่ยนะ ถั่วที่นางเกลียดที่สุดเนี่ยนะ เคอเคอกล่าวต่อไปว่า ถั่วสามารถนำมารับประทานอาหารได้หลากหลายวิธี แต่เพื่อเป็นการประหยัดเวลาและลดภาระความยุ่งยาก ทำให้ครอบครัวของโฮสต์เลือกวิธีรับประทานถั่วอย่างหยาบๆและง่ายดายที่สุด จริงๆแล้วมนุษย์สามารถแปรรูปถั่วได้หลายอย่าง บางครั้งแปรรูปถึงสองขั้นตอนก็มี และบางรสชาติที่ได้ก็ไม่แย่ไปกว่ารสชาติของเต้าหู้ ถึงขั้นดีกว่าและอร่อยกว่ามากๆ ในด้านคุณค่าทางอาหารก็ได้ไม่ต่ำด้วย หม่านเป่าได้ยินแล้วก็สนใจและร้องถามขึ้นว่า ถั่วสามารถปรุงเป็นอาหารอร่อยๆแบบไหนได้อีกบ้าง แล้วหนังสือสามเล่มก็ปรากฏขึ้นในใจของหม่านเป่า และเสียงของเคอเคอเต็มไปด้วยความยั่วยวนชวนให้หลงไหลดังขึ้นในใจของหม่านเป่าว่า เหล่านี้คือหนังสือสามเล่มที่ครบเครื่องเรื่องการแปรรูปถั่วที่สุดในสารานุกรมหลักณขณะนี้ แต่ข้าขอแนะนำให้ host ซื้อเพียงหนังสือเล่มนี้ก็พอ เพราะมันนำเสนอพืชตระกูลถั่วจำนวนมาก ตั้งแต่สมัยโบราณโบราณจนถึงสมัยโบราณ ซึ่งสามารถเข้ากันได้กับอารยธรรมและความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในยุคสมัยของ host ได้พอดี ข้าไม่แนะนำให้ host ซื้อหนังสืออีกเล่มที่ล้ำสมัยกว่า แม้ว่ามันจะบรรยายถึงการแปรรูปพืชตระกูลถั่วได้หลากหลายขั้นตอนกว่า แต่ว่ามันนำมาใช้จริงในยุคนี้ของ host ไม่ได้ นี่คือต้องเสียคะแนนในการซื้อหนังสือเหมือนเดิมใช่ไหม หม่านเป่าจึงรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย ข้ายังต้องซื้อหนังสืออีกหรือนี่ แน่นอนว่ามันไม่ได้มีเพียงวิธีทำเต้าหู้เท่านั้น แต่มันยังมีวิธีทำนมถั่วเหลือง ผิวเต้าหู้ เต้าหู้หมัก แม้กระทั่งซีอิ๊ว ซอสถั่วเหลือง และน้ำมันถั่วเหลืองก็มีอยู่ในหนังสือเล่มนี้ด้วย แต่หม่านเป่าไม่เคยได้ยินเรื่องน้ำนมถั่วเหลือง หรือเรื่องเต้าหู้หมักอะไรนี่มาก่อนเลย นางฟังแล้วก็เลยไม่ค่อยตื่นเต้นสนใจเท่าไหร่นัก เคอเคอเองก็รู้ว่าหม่านเป่าเป็นคนที่มีทัศนวิสัยย่ำแย่ และไม่ใคร่จะให้ความสนใจในเรื่องสาประโยชน์ และไม่ใคร่จะให้ความสนใจในเรื่องสาระประโยชน์อื่นใดที่ไม่ใช่ของกินมากนัก ดังนั้นมันจึงไปค้นหารูปภาพสวยๆมากมาย ยกมาให้หม่านเป่าได้ดู นี่คือผลิตภัณฑ์ต่างๆของเต้าหู้ นี่ก็คือน้ำนมถั่วเหลืองให้รสหวานน้อย น้ำตาลน้อย แต่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงมาก ทั้งยังเหมาะกับสตรีโดยเฉพาะอีกด้วย โฮส ผลิตภัณฑ์นี้เหมาะกับสตรีทุกวัยนับตั้งแต่ท่านแม่ของ host มาถึงตัวของ host เอง มันเหมาะมากที่จะดื่มนมถั่วเหลืองในทุกๆเช้า จากนั้นเคอเคอก็นำเสนอรูปแบบของอาหารชนิดต่างๆ ที่เตรียมเอาไว้เพื่อมาทำการเกลี้ยกล่อมตะล่อมให้หม่านเป่า หัวตัวน้อยของมันเห็นแล้วต้องกลืนน้ำลายเอื้อกๆอีกหลายรูปแบบ ทำเอาดวงตาของหม่านเป่าพลันสว่างเจิดจ้าขึ้นมาทันที แล้วเคอเคอก็ปล่อยสองภาพสุดท้ายออกมาจัดการน็อกหม่านเป่าจนอยู่หมัด ทั้งยังกล่าวเสริมขึ้นว่า โฮส นี่คือซีอิ๊ว ซอสถั่วเหลือง และน้ำมันถั่วเหลือง อย่ามองว่ามันหน้าตาธรรมดามาก ตามคำอธิบายของมนุษย์ที่มีบันทึกเอาไว้ มนุษย์ได้กล่าวถึงพวกมันว่า การเพิ่มของสองสิ่งนี้เข้าไปเมื่อทำอาหาร จะสามารถปรับปรุงรสชาติของอาหารให้อร่อยเลิศได้อย่างน่าเหลือเชื่อ เคอเคอกล่าวไปกล่าวมาก็พูดเสริมขึ้นอีกว่า จากผลการสแกนของข้า ยุคสมัยของ host ยังคงถูกครอบงำน้ำมันจากสัตว์ และไม่ได้ใช้น้ำมันจากพืชในการปรุงอาหารมาก่อนเลย ดังนั้นเทคโนโลยีนี้จึงมีประโยชน์มากสำหรับ host หม่านเป่าถูกกระตุ้นให้เกิดความสนใจขึ้นมาแล้วจริงๆ จึงสำรวจทุกสิ่งทุกอย่างที่เคอเคอนำเสนออย่างละเอียด แล้วก็พิจารณาถึงราคาที่อยู่ด้านหลังปกหนังสือ พลันเบิกตากว้างขึ้นอีกเล็กน้อย อุทานออกมาว่า ไอ้ยะหยา ทำไมราคามันแพงจัง เจ้าหนังสือเล่มนี้มันราคาแพงกว่าหนังสือทุกเล่มที่หม่านเป่าเคยซื้อมาก่อนเลยทีเดียว มันต้องใช้คะแนนถึงหกสิบสองคะแนนเชียวนะ หากว่าจะซื้อมันกลับมา เคอเคอรีบพูดขึ้นว่า host host จะคุ้มค่าคะแนนที่เสียไปอย่างแน่นอน หม่านเป่าอึกอักอยู่ครู่หนึ่ง ในสมองก็คิดถึงรูปภาพอาหารอร่อยๆ ที่เคอเคอไปสรรหานำมาเสนอ แล้วก็พยักหน้าอย่างไม่เต็มใจนักและพูดขึ้นว่า ตกลง ซื้อเลยซื้อเลย เพราะว่าต้องใช้คะแนนเป็นจำนวนมากไปแลกซื้อหนังสือเล่มนี้กลับมา มันทำให้หม่านเป่าหดหู่ขึ้นอีกเล็กน้อย จนได้แต่นั่งจ๋องหงองคอตกอยู่กับที่ แต่เมื่อทุกคนในบ้านเห็นท่าทีอย่างนี้ของหม่านเป่า ต่างพากันคิดไปว่า การที่หม่านเป่านั่งจ๋องหงองไปเลยนั้น เป็นเพราะหม่านเป่ายังไม่หายโกรธคำพูดของโจซื่อหลางพี่ชายสี่ที่ไปยั่วยุนางเข้าก่อนหน้านี้ แม้แต่เฉียนซื่อผู้เป็นแม่ก็รู้สึกว่าหม่านเป่าเจ้าเด็กน้อยไร้เดียงสาคนนี้ค่อนข้างหงุดหงิดรุนแรงไม่น้อย ด้วยเหตุนี้เองเหล่าโจผู้เป็นพ่อจึงหันไปจ้องมองโจซื่อหลางพี่ชายสี่ตาแหลม แล้วจัดการตบกะโหลกศีรษะด้านเหนือท้ายทอยของไอ้ลูกชายคนที่สี่จอมกวนไปหนึ่งป้าบ ทั้งยังดุขึ้นอีกด้วยว่า เจ้านี่มันอายุต้องเท่าไหร่เข้าไปแล้วฮะ ยังจะมาหาเรื่องทะเลาะกับน้องสาวตัวเล็กได้อีก ยัง ยังไม่รีบไปขอโทษน้องอีก เหล่าโจผู้เป็นพ่อรังเกียจพฤติกรรมนี้ของเจ้าลูกชายคนที่สี่เกินไปจริงๆ เจ้ามันอายุปาเข้าไปสิบแปดแล้วนะ อีกหน่อยก็จะหาภรรยาแต่งงานเข้ามาในบ้าน แต่เจ้ายังจะมัวไปเดินเตร่อยู่ข้างนอกนั่นทั้งวัน ลองมองไปรอบๆตัวเจ้าสิ ยังมีใครที่อายุขนาดเจ้าแล้ว แต่ยังเที่ยวยิงนกตกปลาร่วมกับเด็กๆอย่างหน้าไม่อายเหมือนกับเจ้าบ้าง โจซื่อหลางพี่ชายสี่ก็ไม่พอใจ พึมพำโต้ขึ้นว่า ทำไมพ่อถึงไม่พูดอะไรเลยเวลาที่พ่อกินปลาหนีชิวกันล่ะฮะ เหล่าโจได้ยินเข้าก็รู้สึกว่าไอ้เจ้าลูกคนนี้มันกล้าเถียงกลับด้วยเฮ้อ ทำให้ต้องถลึงตาข่มขู่และชูแขนออกมาม้วนปลายเสื้อขึ้น เหล่าโจผู้เป็นพ่อกำลังจะลงมือทุบตีไอ้ลูกชายคนที่สี่อีกครั้งหนึ่งแล้ว ในตอนนั้นเองที่หม่านเป่าดึงความคิดของตนเองกลับมาจากมิติของเคอเคอ ทันทีที่หม่านเป่าเงยหน้าขึ้นและเห็นว่าพ่อของตนเองกำลังจะลงมือทุบตีพี่ชายคนที่สี่ของตนเองอีกแล้ว ท่าทีของหม่านเป่าก็ดูมีความสุขมากขึ้นไม่น้อย พี่สี่ไปทำอะไรให้พ่อโกรธอีกแล้วล่ะนั่น ฮ่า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  โจซื่อหลางพี่ชายสี่ได้ยินเสียงหัวเราะแล้วก็ฉุนกึกโต้กลับไปบ้างว่า ยังจะมีหน้ามาถามอีก เห็นอยู่ชัดๆว่าพ่อระบายความโกรธแทนเจ้าน่ะสิ ทำไมพ่อต้องระบายความโกรธแทนข้าด้วย มานเป่าถามขึ้นอย่างงงงวย เจ้าไม่ได้โกรธพี่สีอยู่หรอกหรือ เปล่า ข้ากำลังคิดเรื่องการทำเต้าหู้อยู่นะพ่อ มานเป่าหันไปหาเสี่ยวเฉียนซื่อแล้วพูดขึ้นว่า พี่สะใภ้ใหญ่ ครอบครัวของเราจะทำเต้าหู้เมื่อไหร่ ถ้าเราทำเต้าหู้ มาทำน้ำนมถั่วเหลืองกันด้วยนะ ข้าคิดว่าน้ำนมถั่วเหลืองนี้น่าจะอร่อยกว่าเต้าหู้เสียอีกนะ พูดไปพูดมาที่แท้เมื่อครู่นั่งจ่องหง่องไปนั่นก็แค่กำลังหาเรื่องอยากจะกินอยู่นั่นเอง ทุกคนในโต๊ะอาหารเหลือบตามองเจ้าตัวน้อยจอมตะกละ แล้วก็พากันเลิกสนใจนางอีก ปล่อยให้นางอยากกินต่อไปเองคนเดียวเถอะ ตอนนี้เองที่โจซื่อหลางพี่ชายสี่ถึงกับงอนป่อง เขาขยับมานั่งยองๆอยู่ด้านข้างของมานเป่าและถามขึ้นอย่างไม่ชอบใจนักว่า น้องเล็ก น้องเล็กที่รักของพี่สี่ พี่สี่ถามจริงๆเถอะ ตอนนี้เจ้าตั้งใจจะกินเต้าหู้แทนเนื้อแล้วจริงๆอย่างนั้นเหรอ
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้
นิยายทุกเรื่องที่เอามาอ่านลงในช่องสิบทิศ เราได้ทำการขออนุญาตผู้เขียนหรือผู้แปลแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ